บทเรียนบนเครือข่าย เรื่อง เครือข่ายใยแมงมุม กับครูจิราวุฒิเกตนิ่ม ตอน บิดาอินเทอร์เน็ต ถ้า ทิมเบเนลี ตัดสินใจจดสิทธิบัตรเทคโนโลยีของเขาไปเมื่อปี 2532 โลกอินเทอร์เน็ตในปัจจุบันคงจะแตกต่างไปจากที่เราเห็นกันอยู่โดยสิ้นเชิง และคงจะไม่มี World Wide Web ที่สามารถใช้บริการได้ฟรี นายเบเนลี ถือได้ว่าเป็นบิดาผู้ให้กำเนิดโลก World Wide Web เพราะเขาเป็นผู้คิดค้นโปรโตคอลการสื่อสารหลัก HTTP ตัวแรก ที่ใช้ในการรับส่งหน้าเว็บ รวมทั้งภาษา HTML ที่ใช้สร้างโปรโตคอลตัวนี้ขึ้นมาด้วย และปี 2533 เขาสามารถสร้างเบราว์เซอร์หรือโปรแกรมท่องอินเทอร์เน็ตตัวแรกขึ้นได้สำเร็จ พร้อมตั้งชื่อว่า World Wide Web